เพื่อนๆคนไหนอยากจะถ่ายวีดีโอท่องเที่ยว แต่เวลาไปที่สถานที่เที่ยวแล้ว ไม่รู้ว่าจะถ่ายวีดีโออย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำหลัก 3 ข้อในการถ่ายทำวีดีโอท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับ ผมเสกสรรจาก Smile Pro Video ครับ หลัก 3 ข้อในการถ่ายทำวีดีโอท่องเที่ยวนะครับ หลักข้อแรกก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆนะครับ ก็จะต้องทำการศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับว่าสถานที่นั้นๆเนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับ แล้วก็ถ่ายวีดีโอเก็บมันไว้ให้ครบนะครับ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆต้องการไปเที่ยว เกาะลีเป๊ะนะครับ สัญลักษณ์พิเศษของมันก็คือ การดำน้ำนะครับ ดูปะการังดูทะเลนะครับผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปภูทับเบิกนะครับ สัญลักษณ์พิเศษของมันก็คือทะเลหมอกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆนะครับจะต้องทำการศึกษาด้วยว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันมีการจัดกิจกรรมอะไรพิเศษบ้างนะครับ อย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมไปเที่ยวที่วังน้ำเขียวครับ ซึ่งในช่วงที่ผมไปนั้นมีกิจกรรมพิเศษก็คือ การจัดกิจกรรม Flora Park นะครับ เป็นการรวบรวมดอกไม้ที่สวยงามทั้งจากเมืองไทยและก็เมืองนอก มาไว้ให้ทุกคนได้มาเยี่ยมชมกันนะครับผม หลักข้อที่2นะครับก็คือเมื่อเพื่อนๆไปที่สถานที่เที่ยวนั้นแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะต้องทำการถ่ายวีดีโอนะครับเก็บมาให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นdecoration ต่างๆนะครับ สิ่งปลูกสร้างอาคาร ดอกไม้นะครับ น้ำตกคือทุกๆอย่างที่เราสามารถจะถ่ายได้นะครับ เราก็จะต้องพยายามถ่ายเก็บเอาไว้ให้หมดนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปถ่ายได้แล้วนะครับผม โดยผมมีหลักในการถ่ายก็คือว่าวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับผม เพื่อนๆก็จะต้องถ่ายมาทั้งหมดอย่างน้อย 3 วิวนะครับ วิวแรกนั้นก็คือนี่ครับวิวตรงๆก็คือเป็น normal view นะครับผม วิวที่ 2 ก็คือจะเป็นมุมจากด้านบนนะครับ เขาจะเรียกว่า bird eye view นะครับ แล้วมุมที่ 3 ก็คือจะเป็นมุมช้อนจากด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นมุมที่เรียกว่า worm eye view นะครับผม เวลาเพื่อนๆเอามาตัดต่อวิดีโอแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตัดต่อวิดีโอได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีของดีเก็บไว้ในมือเพียบเลยนะครับผม หลักข้อที่3นะครับก็คือการบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆได้แต่ถ่ายวิวถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรต่างๆนะครับผม มันก็จะให้ความรู้สึกแค่ความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่ผมแนะนำก็คือว่าเพื่อนๆอาจจะมีการสัมภาษณ์นะครับถ่ายวีดีโอตัวเองแล้วก็สัมภาษณ์เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะครับว่าในขณะนั้นเนี่ยบรรยากาศในสถานที่เที่ยวนั้นๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับอากาศหนาวมากเลยนะครับโอ้ผู้เพื่อนๆเนี่ยกำลังเดินเที่ยวกันอยู่นะครับผมซึ่งการบอกเล่าบรรยากาศต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับ ก็จะทำให้วิดีโอของเรานั้นมันรู้สึกว่าเวลาดูแล้วเนี่ยเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นๆด้วยนะครับผมอย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวในวิดีโอกันด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ในโรงเห็ดนะครับซึ่งมีเห็ด มากมายหลากหลายชนิดมากเลยนะครับผม เพื่อนๆอาจจะเคยทานเห็ดกันแล้วนะครับผมแต่เพื่อนๆก็อาจจะไม่เคยรู้นะครับว่า เห็ดแต่ละชนิดเนี่ยมันปลูกมาได้ยังไงนะครับและมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามชมกับวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหลัก 3 ข้อในการถ่ายทำวีดีโอท่องเที่ยวนะครับหลักข้อแรกก็คือทำการศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับหลักข้อที่ 2 ก็คือพยายามถ่ายวีดีโอออกมาหลายๆช็อตหลายๆมุมนะครับโดยอย่างน้อยมี 3 มุมครับ normal view bird eye view แล้วก็ worm eye view นะครับผมแล้วก็หลักข้อที่ 3 ก็คือเราจะต้องบอกเล่าเรื่องราวบรรยากาศในขณะนั้นลงไปด้วยนะครับทำให้คนดูเหมือนกับว่าได้เข้าไปเที่ยวในสถานที่นั้นพร้อมๆกับเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูวิดีโอแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีวิดีโอสอนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอการทำแอนิเมชันด้วย After Effects การทำ YouTube Marketing แล้วก็วิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับอื่นๆอีกมากมาย มาแนะนำให้เพื่อนๆกันเป็นประจำเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ ไว้เจอกันในบทต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ